ครับก็คลิปนี้จะเป็นวิธีปิด update Windows นะครับ ก็ update Windows จะมี ให้ปิดอยู่ 2 ที่นะครับ ที่แรกนะครับ กด Start พิมพ์คำว่า Service นะครับ ไปที่ Service ตัวนี้นะครับ หาคำว่า Windows Update นะครับ นี่ เดี๋ยวคลิกขึ้นมานะครับ เปลี่ยน Startup Type ตรงนี้เป็น Disable นะครับ แล้วก็ กด Stop Service ด้วยนะครับ อันนี้มัน Stop อยู่แล้ว ก็ Apply แล้วก็โอเค อันนี้ปิด Update Windows นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ Start GP Edit นะครับ Group Edit Group Policy Group Policy นะครับ ไปที่ Computer Config นะครับ Windows Setting นะครับ ไม่ใช่ Admin นะครับ Administrative นะครับ เลือก Windows Component ครับ ค้นหาคำว่า Windows Update นะครับ แล้วก็หาคำว่า Config Automatic Update นะฮะ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไป ปกติมันจะเป็น not ให้เราเลือก enable นะครับ แล้วก็เลือกเป็นเลข 2 เตือนสำหรับดาวน์โหลดและเตือนสำหรับ install นะครับ เสร็จแล้วก็ apply โอเค นี่คือการปิด Windows Update นะครับ ไม่ให้มันอัปเดตเอง เพื่อให้เรา กดอัปเดตเองหรือว่าไม่อยากอัปเดตอีกแล้วนะฮะ